สวัสดีครับ วันนี้พบเกมบลีผมครับ Mr.K วันนี้ครับผมจะมารีวิวตัวละครตัวนี้ครับฮิโคเนะนะครับในร่างของการปลดปล่อยพลังนะครับ ฮิโคเนะครับเป็นตัวละครของฉบับนิยายนะครับ ถ้าหากคุณเคยแค่อ่านมังงะ หรือดูอนิเมะมา คุณอาจจะไม่เคยเห็นหน้าตาของหนูฮิโคเนะมาก่อนนะครับ นี่คือตัวละครครับฉบับนิยายของบลีชนะครับ หนูฮิโคเนะครับคือเด็กสาวนะครับ นี่คือเด็กสาวนะ ซึ่งรูปร่างหน้าตาของร่างนี้นั้นจะดูดุร้ายดูชั่วร้ายมากๆครับ อาจจะดูไม่รู้ว่านี่คือผู้หญิงนะ นี่คือน้องหนูที่เป็นเด็กสาวนะครับ ก็ร่างนี้ดูชั่วร้ายมากๆครับร่างที่ปลดปล่อยพลังออกมานะครับ พลังของฮิโคเนะนั้นก็จะคล้ายๆกับพวกอารันคาหรือฮอนโลนะครับ ดูชั่วร้ายมากๆนะครับ ฮิโคเนะครับเป็นตัวละครพิเศษของกาชานิยายเท่านั้นนะครับ กาชาปกติทั่วไปหรือตัวฟงตัวฟรีไม่มีออกนะครับ ต้องเปิดจากกาชาของนิยายเท่านั้น ซึ่งถ้าหากคุณอยากได้ครับ รอครับรอกาชาของฮิโคเนะกลับมานะครับ นี่คือตัวละครพิเศษของซีรีส์นิยายนะครับ ดูสวยงามดูน่ากลัวนะครับฮิโคเนะร่างปลดปล่อยพลังนะครับ เราไปดูค่าพลังและก็สกง skill กันเลยครับ ฮิโคเนะครับเป็นสายตี skill แบบตีระยะไกลนะครับ มี damage ของ skill ครับอยู่ที่ แปดร้อยสาม นะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะ ดั้งเดิม แปดร้อยสาม นะครับ skill ผู้สังหารครับ โจมตียมทูตแรงขึ้น skill link ลด cooldown ของ skill ลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ skill อาร์ บี ก็จะมีการเพิ่ม damage ของการตีธรรมดา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ของ skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ไม้ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มระยะของ skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม hit ของ skill หนึ่ง hit ทำให้ศัตรูครับติดอ่อนแรงนานขึ้น ห้า วิ และก็ทำให้ยมทูตสีเขียวครับติดอ่อนแรงได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ และก็สามารถกระโดดหลบได้สองครั้งแบบติดๆกันนะครับ ส่วน skill โจมตีครับ skill โจมตีนั้นทั้งสาม skill ครับจะเน้นแค่ด้านหน้าเท่านั้นนะครับ skill ของฮิโคเนะครับจะเน้นแค่ด้านหน้าไม่มีทั้งหน้าจอนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดอ่อนจุดหนึ่งของฮิโคเนะก็ได้นะครับ ฮิโคเนะครับคือตัวละครสายไร้สังกัดสีแดง สายตีไกล skill ผู้สังหารโจมตียมทูตตัวเดียวในเกมครับ ตอนนี้มีแค่ฮิโคเนะตัวเดียวในเกมนะครับ ที่เป็นอย่างนี้ ตีไกล สีแดง โจมตียมทูตไร้สังกัด มีแค่ฮิโคเนะตัวเดียวเท่านั้นนะครับเป็นตัวละครที่ควรจะมีติด ไอ ดี ไว้นะ ควรจะมีติด ไอ ดี ไว้นะครับ เพราะในหอคงหอคอยนั้น ก็ได้ใช้ประโยชน์อยู่บ่อยๆนะครับ สกิล อาร์ บี ถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับ มีทั้งการเพิ่มระยะ มีทั้งการเพิ่มฮิตของสกิล และก็สามารถทำให้ติดอ่อนแรงได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วย ซึ่งผลของการติดอ่อนแรงได้ง่ายยิ่งขึ้นนั้น มันส่งผลบ่อยมากๆนะครับ สมมุติอาจสมมุตินะครับ ปกติตีไปสิบครั้ง ติดอ่อนแรงประมาณสามครั้ง แต่ฮิโคเนะตีไปครับสิบครั้ง ติดอ่อนแรงประมาณแปดครั้งนะครับ คือมันติดอ่อนแรงได้ค่อนข้างจะง่ายมากๆนะครับ แล้วก็สกิลฮิตเยอะด้วย ทำให้มีโอกาสติดอ่อนแรงได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ และก็สามารถกระโดดไว้สองครั้ง กระโดดหลบสองครั้งนั้นก็ทำให้ฮิโคเนะนั้นค่อนข้างจะพลิ้วมากขึ้นนะครับ สกิลในโหมดของสังเวียนนะครับ อ่าเวลห้าครับก็จะมีการเพิ่ม damage ของสกิล สิบเปอร์เซ็นต์ เวลสิบเพิ่ม damage ของสกิลอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์ก็จะมีการเพิ่ม damage ของสกิล สิบสามเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มค่า cri สามสิบ นะครับ ฮิโคเนะลงโหมดสังเวียนได้หรือเปล่า ผมคิดว่าได้แน่นอนนะครับ เพราะหนึ่งเลย มันตีไกล ตีกว้าง ถึงจะแค่ด้านหน้าก็เหอะ แต่มันไกลนะครับ สอง มันติดอ่อนแรงค่อนข้างจะง่ายนะครับ ติดอ่อนแรงง่ายเนี่ยค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆนะครับ ในโหมดของสังเวียนก็เล่นได้นะ และนี่คือรูปภาพของฮิโคเนะนะครับ ดูแบบว่าเป็นปีศาจน้อยมากๆนะครับ ดูน่ากลัว ดูน่าเกรงขาม แต่ก็มีความเท่ความสวยงามนะครับ ฮิโคเนะครับ เราไปดูการลงการเล่นกันเลยครับ
始末しますね。手応えがありました。無理だと思います。面白いですね。
เรามาเริ่มจากการดูการโจมตีธรรมดากันก่อนนะครับ สกิลหนึ่ง สกิลสอง สกิลสามครับ การโจมตีครับ การตีธรรมดาค่อนข้างจะดูสวยงามครับ ผมชอบนะ เอฟเอฟเฟกของการตีของเขาเนี่ย สวยงามมากๆครับ แล้วก็การตีธรรมดาก็ไกลอยู่พอประมาณนะครับ สกิลหนึ่งนั้นจะเป็นการปล่อยคลื่นพลังออกไปด้านหน้า ซึ่งมันไกลแต่ไม่กว้าง สองครับจะเป็นสกิลสองจังหวะครับหนึ่งดึงเข้ามาสองผลักออกไปครับ จะเป็นสองจังหวะประมาณนี้ ซึ่งมันกว้างและก็ไกล สามครับสามนั้นจะมีการเพิ่มฮิตครับ ฮิตค่อนข้างจะเยอะและก็กว้างและไกลมากๆครับ สกิลหนึ่งสองสามก็มีประมาณนี้หนึ่งไกลสองกว้างไกลสามกว้างไกลฮิตเยอะนะครับ ค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่เน้นด้านหน้าที่มันไกลและกว้างมากๆนะครับ การเล่นครับ การเล่นนั้นจากที่เล่นมาผมค่อนข้างจะมีปัญหากับพวกศัตรูที่เกิดด้านหลังมากๆนะครับ คือพอศัตรูนั้นเกิดด้านหลังเมื่อไหร่ครับฮิโคเนะต้องหยุดโจมตี แล้วก็หันทิศทางกลับมาตี skill ของฮิโคเนะนั้นไม่มีทั้งหน้าจอเลยทำให้เป็นปัญหาตรงจุดนี้ จุดเดียวเลยครับ จุดเดียวเลยที่เป็นปัญหาครับ คือต้องหันหน้ามาตี อาจจะเสียจังหวะนิดนึง แต่โดยรวมถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายและก็พลิ้วมากๆนะครับ ถ้าหากศัตรูนั้นอยู่แค่ด้านหน้าเนี่ยฮิโคเนะจัดการแค่ skill เดียวแน่นอนนะครับ และก็สามารถกระโดดหลบได้สองครั้งด้วยก็เป็นตัวละครที่พลิ้วมากๆนะครับ ติดอ่อนแรงก็ง่ายด้วย ค่อนข้างจะเก่งนะฮิโคเนะนะครับ เก่งนะ skill ไม่ตายครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันด้วยด่านน้ำหอมกันนะครับ
イコミキどもへ崩落八景、全身全霊でお相手します。イコミキどもへ崩落八景、全身全霊でお相手します。始末しますね。手応えがありました。無理だと思います。面白いですね。手応えがありました。やっ手応えがありました。無理だと思います。手応えがありました。やっ無理だと思います。手応えがありました。面白いですね。手応えがありました。やっ無理だと思います。手応えがありました。手応えがありました。無理だと思います。面白いですね。手応えがありました。やっ無理だと思います。手応えがありました。やっ手応えがありました。無理だと思います。手応えがありました。面白いですね。手応えがありました。無理だと思います。手応えがありました。面白いですね。無理だと思います。
手応えがありました。生こみきどもへ、崩落八景。全身全霊でお相手します。お休みになっていてください。
การใส่ของการใส่ลิงก์นะครับ แนะนำว่าใส่ของเพิ่ม เอส พี ไปเลยครับ เยอะๆไปเลย แต่พยายามอย่าลดค่า cri นะครับ เพราะค่า cri เนี่ยสำคัญนะ ถ้าหากคุณลดไปนั้น damage ก็จะ drop ลงไปค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ พยายาม เอส พี ค่า cri นะครับ ส่วน skill link skill link นั้น อ่าผมแนะนำว่าใส่เป็นการลดเวลา cooldown ของ skill ดีกว่านะครับ เพราะ skill นั้นจะปล่อยได้รัวมากๆครับ อย่าได้เห็นเลยที่ผมเล่นนะครับ คือ skill ออกได้รัวมากๆนะครับ แทบจะไม่ต้องยืนรอเลยอะคือพอปล่อย หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ หนึ่ง cooldown ใหม่ครับ มัน cooldown ไวมากๆ ลิงก์ของผมนั้นก็จะเป็นการลดเวลา cooldown แล้วก็จะเป็นการเพิ่ม damage ของ skill ด้วยนะครับ ก็เป็นลิงก์ของดาวแดงเนาะ ใส่ลิงก์ประมาณนี้ครับ คุณจะแรงด้วยแล้วก็ cooldown ไวด้วยนะครับ ฮิโคเนะร่างของการปลดปล่อยพลังครับ นิยายครับ เต็มสิบ ผมขอให้ เก้า คะแนนครับ ฮิโคเนะเก่งจริงๆนะ ส่วนเรื่องของการตีใต้ดินได้ไม่ได้นั้นสามารถใส่ของชดเชยได้ครับ แต่ผมขอหักหนึ่งคะแนนตรงที่ว่า skill ไม่มีทางหน้าจอ ตรงนี้แหละก็เป็นจุดอ่อนจุดเดียวของฮิโคเนะนะครับ แต่ก็มีจุดแข็งอื่นๆเนาะเอามาทดแทนได้ครับ คือ skill มันด้านหน้าแล้วก็กว้างแล้วก็ไกลมากๆ และ skill นั้นฮิตเยอะ แถมทำให้ศัตรูนั้นติดอ่อนแรงค่อนข้างจะง่ายมากๆด้วยนะครับ ทำให้ผมให้ไปเลยครับ เก้า คะแนนกับฮิโคเนะร่างของปลดปล่อยพลังนะครับ เก่งนะครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับคลิปนี้นะสวัสดีครับ